สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะ จะมาทำการสาธิตวิธีการถูพื้นแบบเก่าค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องจุ่มน้ำลงไป แล้วก็ทำการบิด แล้วก็ทำการถูพื้น แล้วเราก็มาจุ่มจุ่มน้ำค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่ารอบๆถังจะมีเศษน้ำกระเด็นอยู่นะคะ ซึ่งทำให้เกิดการเลอะเทอะเปื้อน แล้วก็เป็นการเลอะเทอะมือด้วยค่ะ เป็นการยากลำบากในการถูพื้นมากเลยค่ะ จบค่ะ วิธีการจัดเก็บของไม้ถูพื้นนะคะ อย่างแรกเราต้องแกะออกมา แกะไม่เป็น หยุดก่อน ซึ่งเป็นการแกะลำบากมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นำไปตากนะคะ
ฝ้ายฝ้ายขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้